โอ้ยมีเรื่องฉุกเฉินแล้ว หายใจลึกๆ เดี๋ยวหมอจะช่วยเราเอง สวัสดีค่ะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ เธอไม่ควรดื่มน้ำอัดลมมากนักนะ โอเค เสร็จแล้วไปได้แล้วจ้ะ เฮ้ย ดูนี่นะ เลิศ บุบเลย ขอให้สนุกกับเสี้ยนของเธอนะ ขอเศษตังค์หน่อยครับ โอ้เขาน่าสงสารจัง เฮ้ย รู้อะไรไหมฉันช่วยเขาได้นะ นี่ค่ะ เอานี่ไปกินนะคะ โอ้ น้ำอัดลม เขาก็น่าจะอยากดื่มเหมือนกัน นี่ค่ะ เอานี่ไปด้วย ว้าว ขอบคุณมากเลยครับ เขาจะหนาวไหมนะ ว้าว แม่พระจริงๆเลย ไม่เป็นไรเลยค่ะ จริงๆ ฉันแค่อยากช่วยเท่าที่ทำได้นะคะ เพลงนั้นสุดยอดเลย ผู้ชายคนนั้นน่าเวทนาจังแฮะ รู้แล้วว่าจะทำไง กีตาร์แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ดีจังที่เมื่อวานฉันแกะเพลงนี้มา Yes ได้ผล มีคนให้เงินฉันล่ะ วู้เรียบร้อย เอาล่ะ ได้เวลารวบรวมแล้ว ฉันได้เงินเยอะเลย เอานี่ไปเลย ซื้อเบอร์เกอร์กินซะนะ จริงดิ เงินเยอะเลยนะเนี่ย ขอบคุณมาก คุณนี่นางฟ้าชัดๆเลย เอาเหอะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องนั้นตลกชะมัด เฮ้ย ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอ โอ้ว้าว อมยิ้ม ฉันชอบมากเลย เยี่ยม ไปกันเถอะ โอ้ไม่ ระวังนะ หมาตัวนั้นดูอันตราย อันตรายเหรอ โอ้ไม่ จริงเหรอ ระวังนะ มันดูดุมากเลย อย่าเข้าไปใกล้นะ โอ้ย ดูเหมือนว่าเราจะปลอดภัยแล้ว โอเค พร้อมไปแล้วนะ โอ้ มีคนโทรมา ไงดีใจจังที่เธอโทรหา ว้าวจริงเหรอเจ๋งไปเลย โอ้หมา น่ารักจังเลย ไงเจ้าหนูดูสิว่าแกน่ารักขนาดไหน โอ้แหมน่าเอ็นดูจริงๆเลย ใครเป็นเด็กดีก็หนูไงละจ๊ะบ๊ายบายเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีจริงๆ เอาล่ะปุกปุยไปกันเถอะ เอาล่ะแค่ต้องจดเพิ่มหน่อย ฉันว่าฉันเริ่มเข้าใจแล้วล่ะ ฮะปากกาดันหมึกหมด ดีนะเนี่ยที่ฉันมีสำรองไว้ โอเคอันนี้น่าจะใช้เขียนแทนได้ คิดว่าไม่น่าจะใช้ได้แฮะ ไหนลองอีกด้ามหนึ่งสิ ไหนดูซิก็จับถนัดมือดีนะ กัดมันดีด้วยด้ามเนี้ยใช้แทนได้แน่ๆดีขึ้นเยอะทีนี้ก็เรียนต่อได้แล้ว อะไรกันเนี่ยปากกางี่เง่าหมึกหมดเหรอ เซ็งเลย ดูปากกาสำรองของเธอนั่นสิ บางทีเธอน่าจะให้ฉันยืมสักด้ามนะ ไม่ขอไม่ได้หรอกน่าจะมีอะไรที่ทำได้บ้างนะ เฮ้ยปากกาถูกทิ้งเจ๋งได้เวลาแอบไปเอามาพร้อมแล้วไปแล้วนะ ฉันจะลอดผ่านใต้นี่ ว้าวเกิดอะไรขึ้น นี่ไงล่ะรางวัลของฉัน yes ได้แล้วตอนนี้ก็ได้เวลากลับโต๊ะ เยี่ยมตอนนี้ก็กลับไปเรียนได้แล้ว หรือจะไม่อะไรอ่ะอันนี้ก็หมึกหมดเหรอ โอ้ย แปลว่าฉันต้องขอเธอสินะ โอ้ใครทัก ไง เฮ้ยเมื่อคืนหลับสนิทดีจริงๆอรุณสวัสดิ์นะมิสฮิส แกเป็นแมวที่น่ารักที่สุด มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยดีกว่า เพื่อนสี โอ้แกนี่น่ารักจริงๆฉันจะแปรงขนให้แกนะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนี่แกก็กินได้เหมือนกันนะเป็นเด็กดีจริงๆ ซีเรียลอร่อยใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเดียโบขอบใจที่อยู่เป็นเพื่อนฉันนะ นี่ดูสิฉันมีอะไรให้แก เป็นเด็กดีจริงๆควรได้รางวัล เอาล่ะได้เวลาทำผมแล้วต้องเลือกปลอกคอให้แมทช์กัน ใช่อันนี้แหละเหมาะเลย perfect คิดว่างั้นไหม นี่ฉันว่าแกใส่อันนี้แล้วดูดีมาก เรียบร้อยตอนนี้แกหล่อสุดๆเลยล่ะ โรงเรียนนี่ดีจริงๆ โอ้ไม่ของในล็อกเกอร์ฉัน สายธารแห่งความน่ารัก แล้วตอนนี้จะทำไงดี รู้แล้วนางฟ้าหิมะตุ๊กตา สนุกจังเลย แต่ฉันจะเอาทุกอย่างใส่กลับไปในล็อกเกอร์ได้ยังไงอะ ฉันมีของเยอะไปอะต้องทิ้งอะไรไปบ้างแหละ มันทำใจยากมากเลย อันนี้ให้เธออันนี้ให้เธอให้เธอแล้วก็เธอด้วย เธอให้ฉันทำไมเนี่ย ไหนดูสิ ดูเหมือนในนี้จะแน่นนะฮะ ฉันว่าจะยัดทุกอย่างเข้าไปไม่เป็นไรหรอก ไม่อยู่ในนั้น โอ้ยไม่ได้แฮะทำอย่างที่ฉันบอกสิอยู่ในนั้น ทำไมของของฉันไม่ฟังฉันเลยเนี่ย บางทีฉันอาจต้องดันเข้าไปลึกๆโอเคฉันว่าฉันทำได้แล้วเข้าไป ฮู้ในที่สุดฉันรู้ว่าฉันทำได้แน่ โอ้ไม่เอาน่า หนังเรื่องนี้สนุกจัง เห็นด้วยผมก็ชอบ ป๊อปคอร์นก็อร่อย โอ้ขอโทษทีเธอก่อนเลยนี่เดี๋ยวป้อนให้เธอสมควรได้รับการดูแล อร่อยจัง โอ้ในนี้ร้อนนิดๆแฮะ เอ้าดื่มนี่เลยมันมีน้ำแข็ง ขอบใจที่รักดีขึ้นเยอะเลย โอ้เก้าอี้นี่นั่งไม่สบายเลย รู้แล้ว เอาหมอนนี่ไป เอานี่เอาไว้พิงหลังได้ ดีขึ้นเยอะเลยที่รักนี่น่ารักจริงๆ ที่รัก เธอนี่เจ๋งสุดๆ ไม่ เธอต่างหากที่เจ๋ง ฉันจะยกเท้าขึ้นหน่อย อดใจรอร็อกเกอร์ตัวน้อยของเราไม่ไหวแล้ว โอเค พร้อมเล่นหรือยัง ฉันจะจัดการเธอด้วยท่าไม้ตาย เธอเล่นเกมนี้เก่งจัง รับ กลับไปจัดการเธอต่อ ที่รัก เธอคิดว่าจะไปเอาอะไรมาให้ฉันกับลูกกินหน่อยได้ไหม แน่นอนดิ เดี๋ยวกลับมานะ อ่ะ ฉันเอาของโปรดเธอมาให้อ่ะ อร่อยมากเลย กินแล้วอยากฟังเพลงเลยอ่ะ เรื่องนี้ฉันช่วยเธอได้นะ ใช่ เพลงโปรดฉันเลย คุณอยากจะเป็นสาวหวานๆหรือเป็นสายแข็ง บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมาย